ช่องอิ่มเทศ สี่ ทู หก ห้า นำเสนอ คำกล่าวขอขมาบิดามารดา ในเมื่อยามที่เราเป็นเด็กยังเล็กอยู่ บางครั้งเราอาจทำให้พ่อกับแม่ท่านเจ็บตัว เช่น อาจจะเอาเล็บที่ยาวๆของเรา ไปหยิกเข้าที่เนื้อของพ่อและแม่ ทำให้ท่านได้เจ็บ หรือเลือดไหลได้ หรือตอนเป็นเด็กเวลาพ่อกับแม่อุ้มเรา เราอาจจะเอามือไปดึงผมท่าน ทำให้ท่านเจ็บ แม้กระทั่งเวลาที่ท่านอุ้มเรา เมื่อยามที่เราเป็นเด็ก ร่างกายของท่านก็เกิดอาการเมื่อยล้า ทำให้ท่านมีอาการทุกข์ทรมานทางด้านร่างกาย บางคนเมื่อโตขึ้น มีความคิดเป็นของตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ฟังคำบอกคำสอนของพ่อกับแม่ ทำให้ท่านทุกข์ทรมานใจ หรือบางท่านอาจต้องมีน้ำตาหลั่งไหลออกมาได้ หากใครได้รู้ซึ้งถึงพระคุณของพ่อกับแม่แล้วไซ และพ่อกับแม่ยังมีชีวิตยังยืนอยู่ตรงหน้า ขอให้ท่านรีบกล่าวคำขอขมาบิดามารดา ให้ท่านได้กล่าวคำอโหสิกรรมให้กับลูก แล้วชีวิตของท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น ทำมาค้าขาย ร่ำรวย คิดสิ่งใดก็จะได้สมความปรารถนาทุกๆประการ ถ้าพร้อมแล้วตั้งจิตให้เป็นสมาธิและกล่าวคำขอขมาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตเร ปะมาเทนะ ทวารัตเยนะกะตัง สัพพัง อปะราทัง ขมะทุโนพันเต มาตาปิตเร ปมาเทนะ ทวารัตเยนะกะตัง สัพพัง อปราทัง ขมะทุโนพันเต มาตาปิตเร ปมาเทนะ ทวารัตเยนะกะตัง สัพพัง อปราทัง ขมะทุโนพันเต ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อของเรา ร่างกายสังขาร ดวงจิตนี้ ขอนอบน้อมด้วยกายวาจาใจ เพื่อขอขมาต่อบิดามารดาของข้าพเจ้า ทุกภพทุกชาติ ตลอดทั้งชาติปัจจุบันนี้ ถ้าลูกได้ทำสิ่งใด ที่ผิดพลาดประการใด ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ที่ส่งผลทำให้เป็นกรรมที่ไม่ดีต่อลูก ทั้งหมดทั้งหลายนี้ ลูกขอขมาขออโหสิกรรม และขออย่าได้มีผลกรรมไม่ดีใดๆ เกิดขึ้นกับลูกอีกเลย แม้แต่เล็กแต่น้อย ให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อของเรา ร่างกายสังขาร ดวงจิตนี้ ขอนอบน้อมด้วยกายวาจาใจ เพื่อขอขมาต่อบิดามารดาของข้าพเจ้า ทุกภพทุกชาติ ตลอดทั้งชาติปัจจุบันนี้ ถ้าลูกได้ทำสิ่งใด ที่ผิดพลาดประการใด ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ที่ส่งผลทำให้เป็นกรรมที่ไม่ดีต่อลูก ทั้งหมดทั้งหลายนี้ ลูกขอขมาขออโหสิกรรม และขออย่าได้มีผลกรรมไม่ดีใดๆ เกิดขึ้นกับลูกอีกเลย แม้แต่เล็กแต่น้อย ให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อของเรา ร่างกายสังขาร ดวงจิตนี้ ขอนอบน้อมด้วยกายวาจาใจ เพื่อขอขมาต่อบิดามารดาของข้าพเจ้า ทุกภพทุกชาติ ตลอดทั้งชาติปัจจุบันนี้ ถ้าลูกได้ทำสิ่งใด ที่ผิดพลาดประการใด ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ที่ส่งผลทำให้เป็นกรรมที่ไม่ดีต่อลูก ทั้งหมดทั้งหลายนี้ ลูกขอขมาขออโหสิกรรม และขออย่าได้มีผลกรรมไม่ดีใดๆ เกิดขึ้นกับลูกอีกเลย แม้แต่เล็กแต่น้อย ให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อของเรา ร่างกายสังขาร ดวงจิตนี้ ขอนอบน้อมด้วยกายวาจาใจ เพื่อขอขมาต่อบิดามารดาของข้าพเจ้า ทุกภพทุกชาติ ตลอดทั้งชาติปัจจุบันนี้ ถ้าลูกได้ทำสิ่งใด ที่ผิดพลาดประการใด ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ที่ส่งผลทำให้เป็นกรรมที่ไม่ดีต่อลูก ทั้งหมดทั้งหลายนี้ ลูกขอขมาขออโหสิกรรม และขออย่าได้มีผลกรรมไม่ดีใดๆ เกิดขึ้นกับลูกอีกเลย แม้แต่เล็กแต่น้อย ให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อของเรา ร่างกาย สังขาร ดวงจิตนี้ ขอนอบน้อมด้วยกาย วาจาใจ เพื่อขอขมาต่อบิดามารดาของข้าพเจ้า ทุกภพทุกชาติ ตลอดทั้งชาติปัจจุบันนี้ ถ้าลูกได้ทำสิ่งใด ที่ผิดพลาดประการใด ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ที่ส่งผลทำให้เป็นกรรมที่ไม่ดีต่อลูก ทั้งหมดทั้งหลายนี้ ลูกขอขมาขออโหสิกรรม และขออย่าได้มีผลกรรมไม่ดีใดๆ เกิดขึ้นกับลูกอีกเลย แม้แต่เล็กแต่น้อย ให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด